สวัสดีครับผม วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะฮะกับการลงสีแล้วก็แปะสติกเกอร์ตามหน้ากล่องกับ Aero Avante Asia Challenge สองพันยี่สิบสี่ Special นะฮะ โอเค คลิปประกอบมีแยกต่างหาก เดี๋ยวแปะไว้ที่ท้ายคลิปของช่องทำบอดี้นะฮะ อันนี้เราจะมาเริ่มทำอะไรกันบ้างเนาะ เราก็จะมาดูในส่วนของตัวบอดี้นะฮะ วันนี้จะเน้นใช้สีดำเป็นหลัก โดยจุดทาสีดำจะอยู่ที่จุด ตัวยึดกับตัวด้านหลัง แล้วก็ตรงปีก ซึ่งสองจุดนี้เราจะใช้สี ทา model ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสีอะคริลิกที่ จะแข็งตัวยากนะฮะ แล้วก็ใช้ง่ายนะฮะ แต่เวลาอยู่ด้านนอกก็จะแห้งนั่นแหละ ต้องฉะนั้นต้องปิดให้สนิทนะ โอเค แล้วก็ส่วนตรงนี้มันจะเป็นส่วนของจุด ตรงนี้ทั้งอัน เราก็จะไม่ทาสีให้วุ่นวาย แต่เราจะใช้สีกระป๋องตัวนี้นะฮะ เอ ที เอ็ม Spray อันนี้เป็นสีของดำเงานะครับ ก็คือ สีคนไทยนี่แหละ ไม่กัดบอดี้นะฮะ ราคาถูกใช้ได้ เราจะในเมื่อส่วนตรงนี้มันเป็นส่วนที่ดำทั้งหมด เราก็จะพ่นดำไป ส่วนสีทาเราก็จะใช้พู่กันนะฮะ ตัวนี้ในการทาขอบทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราจะไม่ทาให้ดู แต่ว่าเราจะทำสีมาให้เรียบร้อยแล้ว เราจะมาเสียเวลาตรงการติดสติกเกอร์กันนะฮะ โอเค ไปดูกัน เอาละฮะ เราก็ เราก็ทาสีกันเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะ จุดนี้นะครับ ก็จะบอกว่าในส่วนที่มัน แบบว่า ถ่ายรูปแล้วไม่เห็นนะ นะ หรือว่าเวลาเราเอาไปเล่นเราไม่เห็นเราไม่ต้องทำสีก็ได้นะ เช่นจุดใต้ตรงนี้ เนี่ยนะ เห็นปะ ขาวตรงนี้คืออะไร ขาวตรงนี้คือ พอดีใช้ที่จับ ตอนฉีดสีสเปรย์นะฮะ มันก็เลยมีขาวแหว่งมานิดนึง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่า เวลาเราใส่กับตัวโครงรถเนี่ย มันก็มองไม่เห็นอยู่ดีนะฮะ นี่เราแปะไปเลยนะ นี่นะ เนี่ยสมมุติว่าเราเสียบกับโครงรถนะ มันจะมองไม่เห็น เห็นปะ เนี่ย มันแทบมองไม่เห็นเลยเห็นปะ ฉะนั้นเราไม่ต้องห่วงนะฮะว่า มันจะเห็นนะฮะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่ามัน รู้สึกว่ามันขัดตรงขัดใจอะไรเงี้ยก็ เอาสีสเปรย์เอาเปลี่ยนที่หนีบมาหนีบอีกข้างแล้วพ่นให้มันกบให้มันครบเลยก็ได้นะ โอเค มาเริ่มติดสติกเกอร์กันเลยนะครับ อ่า อันดับแรกนะฮะ อันนี้จะเหมือนอวันเต้เลยก็คือจุดสีแดงตรงนี้นะ เบอร์ ยี่สิบเก้านะฮะ แปะตรงส่วนของตัว ตัวนี้ ไอตัวจุดยึดอะ จุดยึดของ body นะ ก็ใส่เข้าไป โอเค จุดที่สองนะครับ ส่วนกาวถ้าเป็นไปได้พยายามอย่าให้ตัว มือตรงเนี้ยเราไปโดนบ่อยๆ เพราะว่า มันจะทำให้ความเหนียวมือเราอ่ะจะมีความมันจะไม่แห้ง แล้วทำให้ความเหนียวของตัวสติกเกอร์เนี่ยมันน้อยลงนะฮะ มันจะเหนียวน้อยลงถ้าเราแบบดึงเข้าดึงออกจับบ่อยๆ ความเหนียวจะน้อยลงแล้วก็ทำให้สติกเกอร์มันหลุดง่ายนะฮะ และยิ่งตัว ยิ่งตัวเก่าๆอย่างไอ ตัว สติกเกอร์รุ่นเก่าอ่ะยิ่ง ความเหนียวมันยิ่งน้อยลงไปใหญ่เลย เวลาเราไปโดนบ่อยๆทำให้หลุดง่าย อันนี้เบอร์ยี่สิบสามนะฮะ ยี่สิบสามก็จะแปะ ตามรูปเลยนะครับ ทรงมันจะเป็นตามรูปนะฮะ อันนี้ก็เป็นเบอร์ยี่สิบสองนะฮะ แล้วก็ อันนี้เบอร์สิบสาม สิบสามจะแปะ ส่วนด้านตรงนี้ ไอซีรีส์ซีรีส์ Avante เอาตรงๆก็ก็ออกมาเยอะ แต่ว่าเป็นซีไอพวกซีรีส์ special นับนับว่าน้อยนะ แต่เพราะว่าที่ออกเยอะกว่าพอๆกับ Avante ก็จะเป็นไอนี่เนาะ Thunder Shot เนาะแต่ว่า Avante Asia Challenge ที่เป็นโครง เอ อาร์ เพิ่งออกครั้งแรกมั้ง เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเคยออกแล้ว แต่ว่าเป็นของโครง Super ทู นะ เป็นดีไซน์ Super ทู ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เคยทำคลิปไว้แล้วก็ไปหากันดูได้นะครับ Avante Asia Challenge นะ แล้วถ้าผมไม่ลืมเนี่ย อ่าเดี๋ยวจะแปะไว้ที่ตัวท้ายคลิปก็ได้ ถ้าไม่ลืมนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นคลิปอัดคลิปอัดแต่ว่าต้องไปตัดต่ออีกทีนะฮะโอเค ตัวนี้แปะไม่ยาก ที เอ็ม สี่ มันจะเป็นทรงของมันเลยนะฮะ แล้วก็ Aero Avante นะครับไอ้ตรงส่วนด้านหน้ามันจะเลยขอบนิดนึงนะ แปะส่วนด้านข้างแบบนี้นะ เดี๋ยวต้องบอกไว้ก่อน เดี๋ยวจะเข้าใจว่า เอ๊ะ ทำไมแบบว่ามันไม่ครอบ ไม่คุมเนาะ อันนี้มันจะเลยขอบนิดนึงนะ เห็นปะ สีฟ้าๆเนี่ย โอเค ต่อมานะครับ ก็เป็นตัวไหนวะ อ่ะ ตัวด้านโค้งเอาจริงๆมันจงใจทำสีคล้ายแมกนัมเลยเนาะ สีโทนแมกนัมอะ แดง แดง ไอ้แดงฟ้าน้ำเงินเนาะ สำหรับสายสะสมก็แนะนำให้เก็บนะฮะ สวยดีแต่ว่า แต่ถ้าเป็นคนแบบว่าเก็บแค่บางคันเงี้ย ก็ เก็บก็ได้ไม่เก็บก็ได้ แต่สำหรับสายแข่งก็ แล้วแต่นะฮะ เพราะว่ามันเป็นโครง เอ อาร์ ตอนนี้มันก็ นับเวลาที่ถ่ายคลิปก็คือ คนจะนิยมเล่น เอ เอ็ม เอ มากกว่า แต่ถามว่า เอ อาร์ เล่นได้ไหม เอ อาร์ ก็เล่นได้นะครับ เล่นได้เลยสำหรับโครง เอ อาร์ ยังวิ่งได้อยู่ แต่ว่าระวังเฟืองรูด เอ อาร์ นี่ขึ้นชื่อว่าเฟืองรูดง่ายนะฮะ อันนี้เหมือนจะมีปัญหาแปะ เสยขึ้นไปเยอะเลย เดี๋ยวขอไปแก้แป๊บนะ มันต้องเดินตรงนี้ออกและเรียบใหม่นะฮะ แป๊บหนึ่ง โอเค จุดนี้ไปแก้มาเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ดึงส่วนด้านบนด้านตรงเนี้ย ดึงแล้วแปะเรียบไปใหม่ แต่มันต้องค่อยๆดึงกลัวมันจะใช้เวลานานก็เลยสคิปไปก่อนนะฮะ มีรอยยับนิดนึง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะฮะ พอจะเกลี่ยได้ พอจะแบบหยวนได้อะ มองแล้วมันไม่ค่อยน่าเกลียดมากนะฮะ ก็ เอาเล็บขูดๆไปนะฮะ จุดรอยพับแต่อย่าขูดแรง เพราะว่าถ้าขูดแรงเนี่ย สติ๊กเกอร์เป็นรอยนะครับ ต้องระวังจุดนี้นิดนึง โอเค ต่อมาเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะฮะ ยี่สิบเจ็ดแปะตรงไหน ยี่สิบเจ็ดแปะตรงนี้ นี่นะ เรียบจุดจุดนี้ไปเลยนะ ยี่สิบเจ็ด นี่ก็ตรงข้ามกัน โอเค แล้วก็ ต่อมานะครับก็เอา อันนี้ก็ได้ สองศูนย์สองสี่นะฮะ แปะตรงไหนก็ แปะด้านข้างตรงนี้ นะครับ ยาวไปจนถึงด้านหลัง นี่นะ อ่า แล้วก็ ด้านข้างตรงนี้นะครับ ดึงลอก ดึงลอกสองรอบแล้ว แต่กาวเหนียวอยู่นะ สมัยใหม่อ่ะ แต่ถ้าเป็นแบบรุ่นเก่าเนี่ย ดึงรอบสองรอบนะ หลุดแล้วครับ กาว โอเค สติ๊กเกอร์ อันนี้ง่าย เอาตัวปลายขอบด้านตรงเนี้ย ชิดให้ติดมุมเลยนะ อย่ามาติดมุมนะฮะ แล้วค่อยๆปาดขึ้นไป โอเค เรียบร้อย อันนี้ก็เหมือนกัน ติดมุมนะฮะ ติดมุม ถ้าติดมุมแล้วอะ ไอ้ตรงกลางร่องบาดเนี่ย มันจะไม่มีรอยขาวออกมานะฮะ แนะนำว่าอย่าเพิ่งมั่นใจปาดนะ ค่อยๆ ค่อยๆติดไป อันนี้มีรอยขาวนิดหน่อย แสดงว่ายังไม่ได้สนิทมาก แต่ว่า อ่ะ ช่างมันเถอะ หยวนได้ โอเค ใกล้เสร็จแล้ว อ่า เรียบร้อย ต่อมานะครับก็ จุดที่ยากที่สุด เพราะมันยาว อันนี้ค่อยๆปาดตามขอบนะฮะ มันจะมีขอบเส้นไกด์อยู่ ตรงรูปทรงตรงนี้นะ อ่า เรียบร้อย เนี่ย เส้นไกด์มันจะยาวอย่างเงี้ย เห็นปะ จะมีขอบเส้นตัว body อยู่ อันเนี้ยเขาเรียกเส้นไกด์ เราก็ลาก เราก็ลากเส้นตรงนี้ได้อย่าให้เลยขอบนะฮะ ให้ขอบสติกเกอร์มันชนกันนะ เอาง่ายๆ โอเค เรียบร้อยนะฮะ อ่ะ สติกเกอร์ปีก อันดับแรกเบอร์แปด เบอร์แปดเนี่ย มันจะมีอยู่ส่วนหนึ่งที่ว่าเป็นส่วนของไอเนี่ยนะ เป็นส่วนที่ว่ามันงอเล็กน้อยนะฮะ มันจะเอียงนิดนึงเห็นปะ อันนี้ เบลอไปหน่อยเนาะ ตัวกล้องไม่ค่อยซูมเท่าไหร่ เห็นปะ ถ้าเห็นดีๆอ่ะ มันจะมีจุดเอียงเห็นไหม ตัวนี้นะ ก็ ตรง body เนี่ย ตรงปีกมันจะมีจุดเอียงอยู่ ให้เราจุดเอียงตรงนี้ จุดเอียงปลายเนี่ย จิ้มกับตัวด้านบนสุดของตัวปีก แล้วลากลงมานะฮะ มันจะพอดีเป๊ะ จะเป็นแบบนี้ นี่นะ โอเค อันนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยสังเกตตัวสติกเกอร์นะ มันจะมีจุดเอียงเห็นปะสมมติถ้าเราตั้งฉากตรงเนี้ย เห็นไหมสติกเกอร์มันจะเอียงปาดขึ้นไปด้าน ขวามือแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกัน ตัวปีกมันจะมีมุมเอียงอยู่เห็นไหม นี่นะ ติดเข้าไป แล้วก็ ปาดลง แบบนี้ เสร็จแล้ว อ่ะ แล้วก็ ปีกข้าง นะครับ อันนี้คงไม่ต้องพูดละ แปะง่ายมาก เพราะว่ามันแบ่งเป็นสองซีกนะ Asia Challenge นะฮะ โอเค อ่ะ เรียบร้อย ประกบเข้า อย่าลืมพ่น อย่าลืมไปพ่นเคลียร์ด้วยนะ เพราะว่าถ้าไม่พ่นเนี่ย มันสติกเกอร์มันก็จะไม่ค่อยเกาะเท่าที่ควร ก็เกาะระดับหนึ่งแหละ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยเกาะเยอะนะฮะ ถ้าเคลียร์สติกเกอร์จะเหนียวกว่า พ่นเคลียร์ เคลียร์ใส่เคลียร์เคลียร์ได้รู้สึกจะเป็นรหัสสเปรย์ ที เอส สิบสาม มั้ง เคลียร์ใสนะ ส่วนรหัสอื่นนี่ไม่รู้ เรียบร้อยครับ หวังว่าจะชอบกันนะฮะ เป็น guideline ในการติดสติกเกอร์นะฮะ ส่วนถ้าใครอยากได้รถก็แนะนำร้านไวรัส mini โฟร์ วีล นะครับ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ